ผู้อำนวยการของ Fidelity นะครับ กล่าวว่าตลาดขาขึ้นของ Bitcoin ยังไม่จบ ฉะนั้น รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้นะครับ มูลไปกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากวันนี้นะครับ ผู้อำนวยการของ Fidelity กล่าวว่าตลาดขาขึ้นของ Bitcoin ยังไม่จบ มันยังไม่จบเลย มันยังไม่อยู่เท่านี้หรือเปล่า ฉะนั้นเราต้องไปติดตามชมในตัวคลิปด้วยกันนะครับ หรือตัวข่าวด้วยกันว่าตกลงคำพูดของผมว่ายังไม่จบ หรือเปล่า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของเขาดีกว่า เขาคิดยังไงนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น flash news ก็ได้นะครับ เป็นข่าวที่มาโหมกระแส Bitcoin ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นฟังหูไว้หูนะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อดูตามข้อมูล เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามา ดูตัวข่าวด้วยกัน ในตัวข่าวเขาบอกนายจูเลียน ทิมเมอร์นะครับ ผู้อำนวยการ ของ มาโครของ Fidelity ได้แชร์มุมมองอีกมุมมองเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin โดยการเปรียบเทียบทองคำในช่วง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และตั้งข้อสังเกตว่า ช่วงขาขึ้นของเหรียญคริปโตเบอร์หนึ่ง ยังไม่จบ ตามโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดของทิมเมอร์นะครับ กล่าวว่า Bitcoin นั้นเป็นสินทรัพย์ประเภทที่มีความทะเยอทะยานสูงที่สุด เช่นเดียวกับทองคำในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ในขณะนั้นเขากล่าวว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ หรือเป็นสินค้านะครับโภคภัณฑ์ที่ทุกคนรู้จักในวงกว้าง แต่มันมีความผันผวนสูงและมีผลตอบแทนให้แก่นักลงทุนสูงถึง ยี่สิบ เท่า ทองคำนั้นเผชิญกับการปรับฐานราคาที่ร่วงลดเป็นประจำเหมือนกับที่บิตคอยน์เผชิญอยู่ในปัจจุบันคริปโตเคอเรนซีคือผู้มาใหม่ แต่ ความหายากและผลกระทบที่เกิดขึ้นบนเครือข่ายกำลังผลักดันให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นไปอีก สำหรับนายทิมเมอร์นะครับ เขาดูอย่างนี้ว่าศักยภาพของบิตคอยน์นั้นมีมากกว่าทองคำ แต่การขาดทุนก็เป็นไป ห้าสิบ ห้าสิบ มีความเท่ากัน เพราะความผันผวนของราคาของคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะบิตคอยน์ค่อนข้างสูงมาก พร้อมกันนี้เขายังได้ทำการเปรียบเทียบผลตอบแทนระหว่างราคาบิตคอยน์นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และราคาทองของปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โดยสังเกตให้เห็นว่า ราคาทองคำมีความผันผวนสูงในระดับเดียวกันกับ Bitcoin ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ กับราคา Bitcoin ในปี สองพันสิบเก้า ในปัจจุบัน ดังนั้นการปรับฐานราคาของ Bitcoin ในปัจจุบัน ทิมเมอร์ มองว่ามันเป็นแค่ หลุมบนท้องถนนเท่านั้น ซึ่งเขาได้อ้างอิงตามโมเดลกราฟของ Stock to Flow นะครับ Bitcoin ที่สามารถสังเกตได้ว่าช่วงขาขึ้นในปัจจุบัน Bitcoin ยังไม่จบ และสิ่งที่ผมถามว่า Bitcoin ยังไม่จบ จริงหรือเปล่า ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ เป็นการพูดของทิมเมอร์ เขาวิเคราะห์โดยใช้ช่วงเวลาที่ ทองคำกลับมีมูลค่า สูงที่สุด นะครับ สูงมากเพราะในช่วงนั้นหายาก นะครับ รวมถึง นายประธานาธิบดีดิกสันนะครับ ต้องเอา ทองคำเนี่ยออกจากดอลลาร์ เพราะมันน้อยและมันไม่พอกับ productivity อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้ทองคำในช่วงนั้น ราคาสูงลิบลิ่ว ลิบลิ่วเลยนะครับ ลิบลิ่วจริงๆ เนื่องจากทองคำเนี่ยราคาสูงมากๆ ฉะนั้นผมตอบอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นะครับ จะมาเป็นกระแสของ ในโลกอีกทศวรรษหน้า จริงหรือไม่นะครับ ราคาจะไปต่อได้ไหม นะครับ ขาขึ้นยังไม่จบ ฉะนั้น ในเนี้ยเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเอ้ยตกลงแล้วอ่ะขาขึ้นยังไม่จบเนี่ย มันช่วงนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่า มันเป็นแค่ ระยะยาว เราไปดูตัวเนื้อข่าวต่อ เนื้อข่าวเขาบอกว่าทางนี้ทิมเมอร์นะครับยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าราคาบิตคอยน์ได้พุ่งทำ เอ ที เอช ที่ แตะระดับถึง หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นั้นเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป เนื่องจากมันจะควร ถึงเป้าหมายในระดับนั้นประมาณสิ้นปีที่ หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ แต่ต้องย้ำนะครับ คำเตือนสำหรับนักลงทุนว่าคริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ต้องควรที่จะศึกษามันสักนิดหน่อยก่อนนะครับ ให้มันมีความรู้ ความแข็งแกร่ง และท่านจะสามารถรักษาความมั่งคั่งของท่านได้ และสามารถที่จะ ต่อยอด พอร์ตการลงทุนของท่านได้ ผมต้องบอกนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้ของท่าน ที่จะทำให้วงการของคริปโตเคอเรนซีเติบโตไปด้วยกัน ฉะนั้นสิ่งที่ทิมเมอร์นะครับเขาได้กล่าวตรงนี้คือมันควรจะปลายปีต่างหาก หมายความว่าในช่วง ไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ คุณคอยดูกันละกันนะว่าราคา Bitcoin จะไปอย่างที่ทิมเมอร์พูดหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้เราอยากให้ผู้ชมนะครับทางบ้านช่วยตอบว่าราคา Bitcoin จะไปได้ไหม หนึ่งนะครับ สูงกว่านี้แน่นอนไปถึง หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนในไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่ กดหนึ่งนะ หรือว่าเป็นไปไม่ได้ราคา Bitcoin จะอยู่ในตลาดหมีอย่างนี้ กดสอง เชื่ออย่างไรกดอย่างนั้น ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยกันได้ที่จะทำให้การลงทุนในสินทรัพย์ของคริปโตเคอเรนซีเติบโตไปด้วยกันและชุมชนของคริปโตเคอเรนซีเติบโตไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม นะครับ สุดท้ายนี้นะครับเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเรามาได้นะครับเพราะในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ ถ้าผมจะบอกว่ายังไงดีนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายและก็ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็จะมีคนที่ช่วยคอยตอบให้อยู่นะครับ ถ้าถามอะไรอยากจะรู้อะไรอยากจะวางแผนการลงทุนได้หมดเลยนะครับเข้ามาเถอะครับ หาเพื่อนหาอาจารย์หาที่ปรึกษาด้วยกันนะครับในนั้นก็จะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญ หลายๆคน แต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ของเราคือ ออนซอน นะครับ ออนซอน กับ Copycat นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องของเรานะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับเพราะว่า สองสปอนเซอร์นี้ก็ช่วยสนับสนุนให้ช่องเรานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับใครอยากจะลงทุนใน Copycat นะครับก็ เรา ทาง Copycat เนี่ยก็มีการเปิดตอนช่วงสามทุ่มนี่แหละนะครับในการ Pre-sale นะครับก็สามารถซื้อ เหรียญนะครับก็เป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าไว้สำหรับ การเป็นหุ้นนะครับเป็นหุ้นส่วนนะ ก็จะจ่ายเป็นแบบหุ้นนะครับเป็นปันผลนั่นแหละ ก็เข้าไปซื้อได้นะครับเราก็จะได้กำไรมาด้วยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยท่านก็รู้แล้วใช่ไหมว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันยากนะครับ ถ้าไม่ลงทุนในแพลตฟอร์มอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็เสี่ยงนะครับผมต้องใช้คำนี้ว่าถ้าไม่ลงทุนไม่วางแผน คุณก็อยู่ในความเสี่ยงของ การล้มเหลว ในการรักษาความมั่งคั่งเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และก็ผมฝากสปอนเซอร์สอง รายการนี้ไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ